มาแล้วครับ ขบวน ห้าห้าเก้า นะครับ กำลังจะผ่านสถานีท่าพระ เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ ฮิตาชินะครับ สี่ห้าศูนย์เก้า คันเดิมนะครับผม อ่าไปแล้วครับ ขบวน ห้าห้าเก้า ขบวน เจ็ดหก ก็ออกจากขอนแก่นมาแล้วนะครับตอนนี้ ขบวน ห้าสามห้า ขบวนตองห้า ขบวน ห้าห้าเจ็ด ขบวน ห้าสามหนึ่ง ไปหมดแล้วนะครับ มาถึงแต่เมื่อคืนแล้ว